ศิลปะของพระรอดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีข้อถกเถียงกันมากมาย
การผลิตซ้ำเนี่ยทำกันได้ตลอด
มาจากชื่อของพระฤาษีนารอด
หนึ่งในพระสกุลกำแพงเพชรที่ได้รับการเล่าขานเนี่ยก็คือพระกำแพงซุ้มกอ
มึงมีกูแล้วไม่จน
ย้อนไปเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อย เศษ พระนางเจ้าจามเทวีได้โปรดเกล้าให้สถาปนาพระอารามหลวงขึ้นสี่แห่งรอบเมือง หนึ่งในนั้นคือ วัดมหาวัน ต้องเป็นปฐมกำเนิดแห่งพระรอด
พระรอดเนี่ย ทุกคนก็ต้องรู้จักว่าเป็นหนึ่งในพระชุดเบญจภาคี ซึ่งอาจารย์เตรียมประวายเนี่ยท่านก็ได้คัดเลือกจากสุดยอดของพระเครื่องของแผ่นดินเนี่ย มาห้าองค์ แต่ละองค์ก็จะมีความพิเศษ สำหรับพระรอดก็เป็นพระที่พระพิมพ์ที่มีอายุการสร้างสูงประมาณพันกว่าปี พันสองร้อย ปีขึ้นไป
ถามว่าทำไมเรียกว่าพระรอดก็เนื่องจากว่าหนึ่งเนี่ยท่านทำจากเนื้อดินละเอียด ผ่านการกรอง กรองเนี่ยก็คือรอด รอดออกจากเครื่องร่อนเนี่ยออกมาและถ้าท่านก็องค์เล็กนะครับองค์เล็กกว่าพระอื่นๆทั่วไปก็เลยเรียกว่าพระรอด แล้วก็ เลยต่อเนื่องไปถึง ความศักดิ์สิทธิ์ในองค์ท่านรอดปลอดภัยจากอันตรายจากหายนะจากอุบัติภัยจากข้าศึกศัตรูจากอะไรก็แล้วแต่จึงถวายพระนามท่านว่าพระรอด
นักประวัติศาสตร์หรือว่าที่ผู้ที่เชี่ยวชาญกว่าเขาก็จะบอกว่ามาจากชื่อพระฤาษีนารอดบังเอิญคำว่ารอดเนี่ย ก็มีความหมาย ที่ดีอยู่แล้วก็เลยเรียกคำว่ากลายเป็นพระรอดไป ซึ่งการสร้างนี้ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จะสร้างเพราะจะต้องมีเรื่องราวมาว่า ท่านเนี่ยก็เป็นพระราชธิดาของละโวคือลพบุรีนะคะ แต่ด้วยคุณความดีของพระองค์ท่านก็ได้รับทูลเชิญไปปกครองหริภุญชัยซึ่งก็คือลำพูนก็เลยสร้างพระรอดขึ้นมาโดยสมัยนั้นก็อาจจะยังไม่มีพระนะก็ใช้พระฤาษีก็เป็นนักพจน์นักบวช ก็ได้สร้างจตุรปราการคือวัดสี่มุมเมืองขึ้นมา รวมทั้งเนี่ยวัดมหาวัน แล้วก็สร้างพระรอดบรรจุไว้
พระพิมพ์ที่ เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยประดิษฐานอยู่ในซุ้มพุทธคยา ซึ่งพระพิมพ์แบบนี้เนี่ย แพร่หลายมากในดินแดน ทางทิศตะวันตกของ หริภุญชัย ตัวผมเองเนี่ยคิดว่าการ ทำพระพุทธรูปเนี่ย การผลิตซ้ำเนี่ยทำกันได้ตลอด ไม่จำเป็นต้องอยู่ในยุคใดยุคหนึ่ง เห็นแล้วก็ผลิตซ้ำเห็นแล้วก็ผลิตซ้ำถ้าประทับใจ เพราะฉะนั้นพระพุทธรูปแบบเดียวกันเนี่ยทำได้ในหลายยุค
คือตามตำนานเนี่ยเราเชื่อว่าพระนางจามเทวีเนี่ยเป็นผู้สร้างพระรอดถูกไหมครับแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ย เราพบว่ามีการ ขุดกรุที่วัดมหาวันที่เป็นแหล่งพระรอดเนี่ยนะครับในสมัย เเจ้าเชียงใหม่ ครองนครคือหมายถึงว่ามาขุดภายหลังไม่ใช่ไม่ใช่ขุดเจอเจอในสมัยพระนางจามเทวีเข้าใจใช่ไหมแต่มาขุดเจอเนี่ยตอนหลังแล้วก็นำเนี่ยนำพุทธศิลปะเนี่ยไปเปรียบเทียบกับสมัยพระนางจามเทวีที่ความสง่างามของพระรอดเนี่ยอยู่ตรงไหน พระรอดเนี่ยเป็นพระที่งดงามมากอาจารย์ถือว่าเป็นพระที่หายากและดูยากนะครับเนื่องจากนะท่านนั่งขัดสมาธิแบบเพชรนะครับแล้วประการสำคัญก็คือท่าน มีความงดงามเพราะว่าท่านนั่งอยู่ภายใต้ซุ้มโพเพราะฉะนั้นพระรอดทวีความสำคัญมากขึ้นกลายเป็นว่าพื้นโพธิบัลลังก์ที่เป็นของพระองค์เนี่ย เป็นของที่ยืนยันแล้ว ว่าเป็นของพระพุทธองค์
คือพระรอดเนี่ยก็เป็นพระที่แบบ ทำมือ ไม่ได้ใช้เครื่องอะไรเพราะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีการเผา คือความคลาสสิกแล้วก็มีเสน่ห์ก็คือ สมัยก่อนเทคโนโลยีก็ยังไม่มีการเผานี่ก็เผาด้วยการแบบใช้ภูมิปัญญา องค์หนึ่งเผาเตาเดียวกันอาจจะออกมาเนื้อเขียวเนื้อเหลืองเนื้ออะไรออกมา แต่ว่าที่เขายกย่องกันว่างานที่สุดก็คือไฟกำลังดีอ่ะก็จะได้พระรอดที่เนื้อสวย
พระกำแพงซุ้มก่อถือเป็นพระสกุลช่างสุโขทัยถูกค้นพบณพระเจดีย์ใหญ่วัดบรมธาตุเมืองนครชุมจังหวัดกำแพงเพชรพุทธศิลป์จึงมีความงดงามจับใจและยังเป็นพระที่มีจารึกการสร้างการบูชาไว้อย่างละเอียดพิสดารไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์
พระซุ้มกอเนี่ยนะครับ ถามว่าทำไมเรียกว่าพระ กำแพงซุ้มกอ จริงๆแล้วเนี่ยในการ ที่อาจารย์เคยพูดไว้แล้วว่าจากสุโขทัยเนี่ยก็เผยแพร่อิทธิพลทางศิลปะทางศาสนาเนี่ยไปยังกลุ่มเมืองใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นศรีสัชนาลัยสวรรคโลกหรือกำแพงเพชรโดยเฉพาะที่กำแพงเพชรเนี่ยมีกษัตริย์สุโขทัยเนี่ยเสด็จไปประทับด้วยนะครับแล้วที่กำแพงเพชรนี่เองเป็นจุดที่ก่อให้เกิดพระที่เราเรียกว่าพระ สกุลกำแพงสกุลกำแพงเพชรขึ้นหนึ่งในพระสกุลกำแพงเพชรที่ได้รับการเล่าขานเนี่ยก็คือพระกำแพงซุ้มกอ
พระซุ้มกอก็เป็นหนึ่งในพระพิมพ์ที่เราพบในลานทุ่งเศรษฐี ซึ่งในลานทุ่งเศรษฐีเนี่ยก็มีกุอยู่เยอะอยู่มากมาย การที่เราพบ พบพระเครื่องพระพิมพ์ในบริเวณลานทุ่งเศรษฐีเนี่ยมันสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา ถึงได้เกิดการจัดสร้างพระพิมพ์ขึ้น แล้วก็ไปค้นพบประวัติการสร้างว่าเป็นพระที่มีดีทางเรื่อง ทรัพย์สินเงินทองความร่ำรวยถึงได้มีคำพูดว่า มึงมีกูแล้วไม่จน
คนโบราณคนคนชั้นรุ่นหลังไม่ใช่ไม่ใช่เรียกซุ้มกอตั้งแต่สมัย พ่อขุนรามคำแหงอะไรอย่างนี้นะมาเรียกตอนหลังเนี่ยพอเห็นเป็นเป็นซุ้มแล้วมีตัวกอไก่ปุ๊บก็เลยเรียกท่านว่าพระ กำแพงเนื่องจากเป็นพระที่พบที่กำแพงเพชรและซุ้มซุ้มเป็นตัวกอไก่ก็เลยเรียกว่าท่านเรียกว่าซุ้มกอ
คนโบราณเนี่ยเขาก็จะชอบเปรียบเทียบสิ่งที่เขาพบเห็นกับธรรมชาติ เป็นคำง่ายๆอ่ะคือไม่มีอะไรซับซ้อนเลยซื่อมากภาษานะคะ แต่ก็เป็นเสน่ห์ว่าโอเคเราก็สืบทอดกันมาค่ะ